อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะบะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม รอมฏอนมุบารักครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้รายการฮ็อดไลน์ รอมฏอน นะครับเป็น ฮ็อดไลน์ รอมฏอนในการถือศีลอดวันแรกนะครับ ในวันแรกเนี่ยนะครับก็เรียกว่าวันที่หนึ่งของเดือน รอมฎอนก่อนที่จะเป็นวันที่หนึ่งนี่นะครับ ก็จะต้องเป็นการประกาศที่เราจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องฟังนะครับผู้นำของเราคือท่านจุฬาราชมนตรีแล้วก็ท่านได้ประกาศเมื่อคืนนี้นะครับผู้ที่ดูแล ในการประกาศมีการสอบสวนนะครับโดยคณะผู้ทรงคุณวุฒิของเราบางส่วน นะครับ คือพูดกันตรงๆว่าเรามีกติกา การอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับประเทศไทยเนี่ยในกลุ่มพี่น้องมุสลิมที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย เรามีกติการ่วมกันว่าเราจะ ฟังนะครับการประกาศของท่านจุฬาราชมนตรีแต่นี้ท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ย ก่อนที่จะมีการประกาศเนี่ยก็จะมี กติกาอีกอันหนึ่งก็คือต้องการความร่วมมือของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักร และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรเวลานี้ก็มี40จังหวัด และในบางจังหวัดที่ไม่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแล้วก็มีคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดก็ขอความร่วมมือ กับคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดที่ไม่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด กติกาของเราก็คือว่า ท่านจุฬาราชมนตรีก็จะประกาศ ให้กับพี่น้อง มุสลิมทั่วราชอาณาจักรนั้นเนี่ยได้ช่วยกันในการที่จะดูเดือนเพื่อที่จะกำหนดวันสำคัญของศาสนาหรือกำหนดวันเดือนต่อไปนี่นะครับ เราก็จะมีกติกาว่า เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกัน ดูเดือนนะครับคำว่าดูเดือนนี่หมายความว่าดูเดือนในวันที่จุฬาราชมนตรีประกาศ นะก็คือวันที่29ของเดือน ทุกๆเดือนนะปลายเดือนเนี่ยนะวันที่29ท่านจุฬาราชมนตรีจะประกาศทุกเดือน พอประกาศไปแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าหากว่าเห็นหรือไม่เห็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะแจ้ง ทำสถิติ หรือ ได้ประมวลกันไว้ในคลังข้อมูลของสำนักจุฬาราชมนตรีว่าจังหวัดนั้นแจ้งมาว่าเห็นหรือไม่เห็นนะครับแต่นี่วิธีการแจ้งเนี่ย ถ้าเห็นเนี่ยนะครับ กรรมการในจังหวัดที่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเนี่ยเมื่อ เห็นแล้วก็แจ้งไปยังคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะฮะจะแจ้งไปนามมัสยิดหรือจะแจ้งไปนามบุคคลก็ได้กรรมการอิสลามประจำจังหวัดในจังหวัดนั้นๆก็จะมีการสอบสวนว่าเห็นจริงหรือเปล่าอะไรมีพยานรู้เห็นไหมนะครับเป็นการสอบสวนเบื้องต้นหลังจากสอบสวนเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะนำ ข้อมูลนี้แจ้งไปยังสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับสำนักจุฬาราชมนตรี ก็จะมี ผู้ที่รับแจ้งนะครับคือท่าน เลขานุการจุฬาราชมนตรีนะครับอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศนี่นะครับก็จะเป็นผู้รับถือซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็ต้องมีทีมพอรับแล้วก็จะมีการปรึกษาหารือนะครับกับคณะผู้ทรงคุณวุฒิ ที่อยู่ที่ถูกเชิญมาในวันนั้นหลังจากที่พิจารณาแล้วเนี่ยข้อสรุปเป็นอย่างไรก็นำเสนอท่านจุฬาราชมนตรีและหลังจากนั้นท่านจุฬาราชมนตรีก็จะประกาศนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนกติกาที่เรา ไม่ใช่ว่า ทางสำนักจุฬาราชมนตรีออกกติกาอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นกติการ่วมกัน ในการประชุมสัมมนาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรที่ผ่านๆมาแล้วก็มตินี้ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ การประกาศของ ท่านจุฬาราชมนตรีอีกเช่นกันนะครับมีการประกาศหลายเรื่องนอกจากประกาศการเห็นเดือนแล้วนะครับก็จะมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องมาตรการการป้องกันโควิด ปี 2019 นี่นะครับว่าในช่วงเวลารอมฎอนเราจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ ก็เลยได้เชิญ ท่านเลขานุการ จุฬาราชมนตรีผู้ซึ่งที่รับเรื่องนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ ได้ จะอธิบายให้กับบรรดาพี่น้องมุสลิมนะครับได้รับทราบ ว่ามาตรการที่ท่านจุฬาราชมนตรีได้ประกาศออกไปแล้วเนี่ยมันมีผลอะไรห้ามอะไรไม่ห้ามอะไรนะครับวันนี้เชิญท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศเข้าสายรายการฮ็อดไลน์ รอมฏอนนะครับ คงเข้าสายแล้วนะครับก็ขอ พบกับ ท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับอะลัยกุมสลามครับอาจารย์ครับ
ครับก็ต้องขออนุญาตท่านเลขานะครับ อาจารย์มะบรูกหรืออาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศนะครับในฐานะจุฬาในฐานะที่เป็นเลขาจุฬาราชมนตรีนะครับ การ ประกาศนะเอากันว่าประเด็นแรกคือประกาศการดูเดือนนะครับ ก็รู้แล้วล่ะครับพี่น้องเราก็รู้แล้วทุกคนก็รู้แล้วในประเทศนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่เขาอยากรู้ต่อไปก็คือว่าที่ว่าเห็นเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
พอจะมี ตัวเลขไหมว่ามีการเห็นที่แจ้งมายังสำนักจุฬาเนี่ยกี่จังหวัดแล้วก็จังหวัดใดบ้างครับ
ครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความปรารถนาดีความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นที่ผมจะได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการ รับผลการดูเดือนดวงจันทร์เสี้ยวนะครับ
ครับครับ
ท่านจุฬาราชมนตรีได้ฝากสลามและก็ความปรารถนาดีมายังผู้จัดรายการทุกท่านและก็ผู้ฟังที่ทางรายการนี้ทุกคนครับ
ครับ ครับวะอะลัยกะวะอะลัยฮิสสลามครับ
และก็ท่านจุฬาบอกว่าขออวยพรให้กับพวกเราด้วยนะครับบอกว่าขอให้พวกเรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่มั่นคงพร้อมที่จะทำอิบาดะห์ที่สำคัญ
อ่า
ของพวกเราในเดือนนี้ครับ
อามีนอามีนและพวกเราก็ขอดุอาให้ท่านจุฬาราชมนตรีนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีโอกาสอยู่กับเรา
ครับ
และทำอามัลอิบาดะห์ร่วมกับเราตลอดไปครับ
ครับ
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งผมอยาก
ครับ
จะบอกให้กับผู้ฟังได้รับรู้ด้วยนะฮะว่า
ครับ
คราวนี้ท่านอาจจะเห็นว่าท่านจุฬาเนี่ยไม่ได้เข้าไปร่วมอยู่ ในองค์ประชุม
ครับ
ของการพิจารณาการรับผลการดูดวงจันทร์นะครับ
ครับ ฮะฮะ
อันเนื่องอย่างนี้ฮะเนื่องมาจากว่าท่านจุฬาไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าหมอเนี่ยขอว่า
ครับ
ให้ท่านจุฬาเนี่ยงดกิจกรรมทุกอย่าง
ครับ
อย่าเข้าไปอยู่ร่วมใน ที่สถานที่ที่มีคนเยอะๆ
ฮะ
อันเนื่องมาจากว่า กลัวว่าท่านจุฬาจะติดโควิด
นั่นแหละคือนั่นเป็นประเด็นใหญ่นะครับก็คือตอนนี้
ครับ
แล้วก็ท่านก็เรียกว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการและขณะนี้การติดเชื้อที่มันเรียกว่าโควิดกลายพันธุ์เนี่ย
ครับ ครับ มันง่ายขึ้น
มันง่ายขึ้นนะฮะ
ครับครับ
ก็เรียกว่า ท่านจุฬาราชมนตรีแม้ว่าจะไม่มาร่วมประชุมกับคณะ ผู้ทรงคุณวุฒิที่ถูกเชิญมาเนี่ยนะครับในการพิจารณาเนี่ยแต่ท่านก็อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รับทราบ มีคนจะท่านอาจารย์ก็ ไปแจ้งผลการพิจารณาของเราให้กับท่านจุฬาราชมนตรีนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับดังนั้นพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า
นะครับ ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ท่านจุฬาไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพียงแต่ว่าหมอขอั
ฮะ ไม่เป็นไรไปนะฮะคือเมื่อวานก็ย งประกาศ เห็นเดือนอยู่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
เพียงแต่ว่าท่านจุฬาประกาศอีกห้องหนึ่งฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าครับครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการรับการ ผลการดูจันทร์เสี้ยวหรือการดูดวงจันทร์เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
คราวนี้เราได้รับผลมาจากจังหวัดยะลานะครับที่อำเภอยะหา
ครับ อ๋อครับ
ซึ่
อืม
งที่ตรงนั้นเป็นที่ที่เขาจัดเอาไว้เป็นที่ที่ดูเดือนโดยเฉพาะซึ่งเป็นที่รู้กันพวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว
คือผมเคยไป
นะครับ
ไม่ได้ไปดูแล้วไปดูสถานที่
ฮะ
เมื่อตอนที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานีเนี่ยเขาก็พาไปดูสถานที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ปรากฏว่าขึ้นไปสูงนี่นะครับแล้วก็จะมีช่องแล้วก็มีต้นไม้คือมันเหมาะจริงๆนะพูดกันตรงๆแหละ
อ๋อครับ
นะครับมันเหมาะที่จะดูเดือนตรงนั้นแล้วก็ เมื่อวานที่เห็นเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าดูตามการ ไลฟ์สดนะไลฟ์สดในช่วงก่อนที่จะ
ครับ
ตะวันจะตกดินนี่นะครับก็เห็นว่าผู้คนมากมายแล้วก็บรรยากาศของ ฟ้าฝนเขาเรียกว่าฟ้าเปิดอะนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็มีจังหวัดไหนบ้างไหมครับที่เห็น
ครับ คราวนี้มีที่ยะลาจังหวัดเดียวอันนี้มาจากว่าทุกจังหวัดที่ อยู่ทางภาคตะวันออก
ครับ
ภาคเหนือเนี่ย
อ่า
ช่วงนี้จะมีเมฆฝนเกือบทั้งนั้น
อ๋อครับ
แม้กระทั่งในกรุงเทพวันที่เราดูเดือนกันเนี่ยที่กรุงเทพฝนก็ตก
ฮะ
ซึ่งปกติแล้วที่กรุงเทพเราก็จะไปดูกันที่ ศูนย์ตรวจอากาศที่ลำไทรซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมมีสูงขึ้นไปประมาณ20ชั้น
ครับ ฮะฮะ ครับ ฮะ อ๋อครับอืมอืม
นะครับ วันนั้นฝนตกก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้
ก็พู
วันนั้นมีจันทร์
ดตรงๆว่า
ฮะ
ดวงจันทร์เนี่ยมันค้างใช่ไหมอาจารย์ที่
มีค้างอยู่ที่เชียงใหม่ทางเหนือเนี่ยประมาณ16นาที
ครับ ครับ
ส่วนทางใต้ประมาณ15หรือ14ถึง15นาที
อ๋อครับ
ซึ่งมันก็มีความน่าจะเป็นไปได้ว่าสามารถที่จะเห็นได้อิมการครับ
เขาเรียกว่าอิมการ อิมการรุยะห์หมายความว่า
ครับผมครับผม
คือโอกาสจะเห็นนั้นมีนะ
มันมีครับ
มันมีไม่ใช่หมายความว่ามันศูนย์นะครับ
ครับครับ
ดังนั้น แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วก็บางทีระยองเขาก็เห็นอยู่แต่ว่า
ใช่
ฝนฟ้ามันค่อนข้างจะไม่อำนวยนะครับ
ฮะ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่ท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่า ท้องฟ้ามันโปร่งใสได้เห็นก็ประกาศนะครับ
ก็ประกาศใช่ครับ
ว่า เห็นเดือนถ้าหากว่าไม่เห็นก็ต้องนับวันที่ เดือนที่ผ่านมาเป็น30นะแต่อัลฮัมดุลิลละห์เราก็เห็นเดือนนะก็เท่าที่ดูนะอาจารย์ใน
30 วัน ครับ
แถบนี้แล้วก็แถบกลุ่มอาหรับนี่นะครับก็ดูมันจะตรงกันนะครับ
ครับ
เป็นส่วนใหญ่
ปีนี้เราเข้าโบสถ์ตรงกันฮะ
เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วทางกลุ่มประเทศอาหรับเนี่ยเขาดูเดือนก่อนเราวันหนึ่ง
ครับอ๋อครับ
แต่เขาไม่มีเดือนให้เห็นครับ
อ่าฮะคือเขามีเดือนแต่ไม่เห็น
นะครับ ครับ
<laughs> ไม่เห็นเดือนพูดง่ายๆอ่า
อยาก จะเรียนอาจารย์กับพี่น้องผู้ฟังนะครับว่าเพื่อให้เกิดความสบายใจ
ครับ ครับ ครับ
วิธีการที่ทางสำนักจุฬารับผลการเห็นดวงจันทร์หรือไม่เห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะต้องเป็นไปตามกระบวนการโดยที่ใครก็ตามที่จะมาเห็นเดือนแล้วจะมานำเสนอบอกกับสำนักจุฬาสำนักจุฬาไม่รับครับ
อ๋อครับนะ
จะต้องผ่านกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
ครับอืมอืม
และผู้ที่แจ้งจะต้องเป็นประธานหรือคณะกรรมการคนที่กรรมการอิสลามประจำจังหวัดได้มอบหมายให้เป็นผู้แจ้ง
มอบหมาย ฮะ ฮะ ครับก็ยก
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต้องเป็นที่ที่รู้จักต้องรู้จักกับผม
ครับ คือนี่กติกาที่เราตกลงกันไว้เราตกลงกันไว้นะครับในนามในคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะมันก็มีมาหลายยุคแล้วล่ะครับเป็นอย่างนี้
เราตั้งร่วมกัน ใช่ ครับ ครับ
ยกเว้นว่าในจังหวัดซึ่งที่ไม่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
อิสลามประจำจังหวัด
แล้วก็มีคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดซึ่งเราก็ เห็นว่าคณะกรรมการอิสลามมัสยิดก็มีบทบาท ถ้าหากว่าเห็นก็แจ้งในนามกรรมการอิสลามประจำมัสยิดมายังสำนักจุฬาได้เพราะตรงนั้นไม่มีกรรมการจังหวัดนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
อันนี้ก็แต่นี้ประเด็นที่เรื่องของเดือนเรื่องของการ เริ่มต้นเราก็ผ่านพ้นไปแล้วล่ะนะครับแต่นี้ประเด็นที่สนใจเมื่อสักครู่เนี่ยมีมัสยิดในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับชื่อมัสยิดบางกอกเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้มีคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดที่เขาดูแลมัสยิดอยู่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชาวพี่น้องอินเดียชาวทมิฬนี่นะครับ
ครับ
มาหาเรียกว่าสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติ ศาสนกิจในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับเพราะว่ามัสยิดนี้ก็เป็นมัสยิดส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างประเทศแล้วก็พี่น้องมุสลิม
ครับ ฮะ
ชาวอินเดียชาวทมิฬเนี่ยมาทำงานทำการแล้วก็สร้างมัสยิดขึ้นเขาเรียกว่ามัสยิดบางกอกนะครับ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าการ ใช้สถานที่มัสยิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงอาหารละศีลอดไม่ว่าจะละหมาดตะเราะเวห์ละหมาดวันศุกร์ละประจำวันนะครับก็มาถามในเรื่องนี้แต่นี้ผม
ครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยว ผมเชิญท่านเลขานุการท่านจุฬาราชมนตรีมานะครับในรายการนี้ก็เลยอยากจะได้ถามอาจารย์นะครับอาจารย์สุธรรมว่า
ครับ
ในมาตรการ พอก่อนจะเข้ารอมฎอนเนี่ยมันมีมาตรการที่จุฬาราชมนตรีประกาศออกมาฉบับ2ฉบับนะครับเอาฉบับล่าสุดเลยนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิบัติ
ครับ
ศาสนกิจในช่วงรอมฎอนเนี่ยอาจารย์เล่าให้ฟังที่ว่า ห้ามอะไรไม่ห้ามอะไร
ได้ครับ
ในมัสยิดครับเชิญครับ
ครับ
นะ
ก่อนที่จะเข้ารอมฎอนเนี่ยเราได้มีออกประกาศมา
นะ ครับ ครับ
ก่อนเลยนะก่อนเข้ารอมฎอนเนี่ยสักประมาณสัก2 วัน
ครับ
เรามีออกมามาตรการมา1ฉบับ
ครับ
โดยมีเนื้อหาว่าอนุญาตให้ละหมาดตะเราะเวียห์ได้ให้ทำการละศีลอดได้แต่ว่าให้ทำตามมาตรการที่สบคได้กำหนดเอาไว้
ครับ ฮะ ครับ ครับอืมอืม
นะครับนั่นก็คือต้องมีการห่างยืนห่าง
ครับ
จะต้อง
อืม
มีแมสจะต้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ที่เรารู้กันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้พอวันที่ดูเดือนเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
มันมีข่าวไม่ดีข่าวร้ายที่มายังสำนักจุฬา
อ่า ครับ
นะครับว่า โควิดในกรุงเทพโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย
ฮะ
มันหนักมาก
มันเริ่มระบาดหนักเพราะว่ามี
เริ่มระบาดแล้วก็ ทางสคบเตือนมาบอกกับทางสำนักจุฬาว่า
อ่า
ไอ้โควิดสายพันธุ์เนี่ย
อ่า
มันติดง่าย
อ่า
และมันแอบซ่อนเขาเรียกว่าแอบซ่อนอาการมันไม่บ่งบอกอาการเลย
อ่าครับแม้กระทั่งเรื่องของอุณหภูมิก็ไม่จำเป็น <laughs> ไม่
นะครับ ไม่มีแล้วฮะไม่ใช่ครับ
ฮะ อ่า
อุณหภูมิไม่สูงไอก็ไม่ไอ
ครับ ครับอืม
นะครับ
เขาเรียกว่ามัน
ก็ทำให้ท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยมีความห่วงใยก็เลยปรึกษาหารือกับ
อืม อืม ครับ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพ
ครับ ครับ
ร่ระบาด
ครับ
วิทยา
ฮะ
ซึ่งมีหมอมุสลิม
ครับ
อยู่ด้วย
ฮะ
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ปรึกษากับผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักจุฬา
ครับฮะฮะ
ว่าเราจะมีมาตรการว่าต้องของดก่อนดีไหม
อ่า อ่า อ่า
นะฮะงดไม่ให้มีการละหมาดตะเราะเวียห์งดละหมาดวันศุกร์
อ่า อ่า
งดการละศีลอดที่มัสยิด
อ่า
หรือว่าไม่ให้มีกิจกรรมรวมตัวกัน
ครับครับโดยสรุป
นะครับ
ก็คือว่า
ผลสรุปออกมาแล้วครับอาจารย์ครับ
ว่า
ว่าถ้าหากว่าจังหวัดในกรุงเทพ
ครับ
หรือจังหวัดที่มีการระบาดมากกว่า50คน
ฮะ
ขอให้งดการละหมาดตะเราะเวียห์การละหมาดวันศุกร์และการกิจกรรมใดๆที่มัสยิดหรือกิจกรรมที่มีการรวมตัวกับคนเป็นจำนวนมาก
อืม อืม
นะครับ
คือ
ส่วนจังหวัดที่
ครับ
มีการระบาดน้อยกว่า
ครับ
50ต่ำกว่า
ฮะ
50ก็ให้ กรรมการมัสยิด ปรึกษาหารือกับกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของตัวเอง
ครับ ครับ
และให้หา รับทราบข้อแนะนำถามข้อแนะนำจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นประธานสบค
ฮะ
ของจังหวัด
อืม
ว่าสมควรหรือไม่สมควรอย่างไร และก็ให้ปฏิบัติตามการแนะนำของผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งจังหวัดที่ไม่มีกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
ครับ
ให้มัสยิดได้ กรรมการอิสลามประจำมัสยิดเนี่ยได้ไปปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตาม
คือหมายความว่าจากคำประกาศนี้นะครับสรุปได้ว่าในช่วงแห่งเดือนรอมฎอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มัสยิด ในพื้นที่จังหวัดใช้คำว่าจังหวัดนะ
ครับ
จังหวัดใดก็ตามที่มี ผู้ติดเชื้อนะมากกว่า 50นะครับมากกว่า50นี่นะครับเช่นกรุงเทพมหานครนะครับ
มากกว่า 50 ครับ ครับ นนทบุรีเชียงใหม่
นนทบุรีอะไรทำนองนี้นะครับเชียงใหม่
สมุทรปราการ
รวมทั้งทางใต้ด้วยนะครับถ้ามีในประเด็นเหล่านี้หรือรวมทั้งภูเก็ตเนี่ยนะครับนะอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับอาจ
ครับรวมด้วยครับ ครับใช่
จะมี จำนวนปริมาณผู้ติดเชื้อมากกว่า50เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือว่าห้ามมิให้มีการเลี้ยงละศีลอดรวมกันที่มัสยิด
ครับ ครับ
นะครับ
คือเราเอาใช้คำว่าขอความร่วมมือดีกว่าอาจารย์
นะฮะ
นะครับ
ก็นั่นแหละคือดูท่าทางแล้วก็ขอให้นะขอความร่วมมือให้งดนะครับ
ครับ ครับครับ
ขอให้งดเนี่ยนะครับเพราะว่า
ครับ
เราไม่ต้องการที่จะ ให้ทางราชกา
มันมีปัญหาทางสังคม
รเข้ามาบีบเราว่าต้องนะฮะเราก็เลยปรามไว้ก่อนนะครับ
ครับใช่ใช่ ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ทางการนั่นเข้ามา ในลักษณะที่เขาจะต้องทำในตามกฎหมายอ่ะนะครับ
ครับ
งั้นเราก็เลยปรามพวกเราก่อนนั่นก็คือว่าแต่นี้ในกรณีที่เรา เลี้ยงละศีลอดนะครับ
ครับ
โดยรูปแบบ New Normal นะครับก็คือหมายความว่าเราอาจจะทำอาหารมีคนอย่างนี้อาจารย์คือมัสยิดเนี่ยบางมัสยิดเนี่ยก่อนรอมฎอนเนี่ยเขามีคนบริจาคมาแล้ว
ครับ ฮะ
นะครับเรื่องของการทำอาหารละศีลอดเนี่ยนะแต่นี้ถ้าหากว่า
ครับ
จุฬาบอกว่าขอความร่วมมือว่าไม่ให้จัดเลี้ยงที่แล้วก็เงินที่เขาได้มาทำยังไงเนี่ยวิธีการก็เลยอยากจะเสนอแนะใช่ไหม
เรา ครับใช่ใช่ใช่
ว่า ก็สามารถที่จะทำแบบ ทำอาหารก็จริงนะครับ
ใช่ทำอาหารสำเร็จรูปใส่กล่อง
แต่ไม่ต้องมาเลี้ยงทำเสร็จรูปใส่กล่องไปแล้วก็แจก
ใช่ใช่ครับ
นะครับ แจกแบบสำนักจุฬาแจกเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับผม ใช่
<laughs> อย่างนั้นคือหมายความว่า แจกใส่ถุงใส่กล่องอะไรทำนองเนี้ยนะครับเพื่อให้เขาไปรับประทานที่บ้านนะครับ
ใช่ครับ ฮะ เป็นที่บ้านเป็นของส่วนตัวของตัวเองไม่ปะปนกับใคร
เป็น ใช่ ไม่ปะปนกับใครไม่แออัดนะครับนี่อันนี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าห้ามเสียทีเดียว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ฮะครับผมครับ
คำว่าห้ามเลี้ยงนี่คือไม่ได้หมายความว่าห้ามทำด้วยห้ามบริจาคด้วยไม่ใช่คือบางคนบริจาคมาให้มัสยิดทำที่เคยทำก็ทำกันไปนะครับแต่ว่าวิธีการ
ครับ ครับ เพียงแต่ห้ามมารวมตัว
ใช่นะครับเราจัดเลี้ยงนะครับอันนี้เรื่องของการจัดเลี้ยงและเรื่องของการ
ครับแค่นั้น อาจารย์มีอีกนิดนึง
ครับ ครับเชิญครับ
ฮะเกี่ยวกับเรื่องจำนวนของผู้ติดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เราพูดเนี่ยก็คือผู้ติดที่ไม่ที่อยู่เป็นอิสระอยู่ข้างนอกนะฮะไม่ได้ถูกจองจำอย่างเช่นมันมีจังหวัดนราธิวาสเนี่ย
ครับ ครับครับ
ณตอนนี้มีมากกว่า100ขึ้นไป
อ๋อ
แต่ทั้งหมดอยู่ใน เรือนจำทั้งหมด
มันถูก มันถูกจำกัดจำกัดบริเวณนะครับไม่ได้แพร่ระบาดออกไปข้างนอก
ใช่ครับ ฮะฮะ ครับ
คือไม่ได้กระจายพูดง่ายๆมันอยู่ในวงจำกัดอยู่ในวงจำกัดครับครับ
ครับ ไม่ได้กระจายครับผม อันนี้ก็จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใน
ไม่ได้อยู่ในไม่เรียกว่าไม่ได้เป็นสีแดงอ่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ว่า50
ใช่ครับใช่ ห้าม
ห้ามนะครับเพราะมันถูกจำกัดโดยเขตนะอยู่ในเรือนจำครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดตะรอเวียห์ท่านอาจารย์
ครับ
ก็ยังก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกันที่ขอความร่วมมือว่า
ใช่ใช่
อย่าได้กระทำที่มัสยิดนะครับอย่าได้ปฏิบัติที่มัสยิดเพราะว่าการ
ใช่ครับ
การ อยู่ร่วมกันการละหมาดตะเราะเวห์เนี่ยที่เขาห้ามเนี่ยก็เพราะเหตุว่าเราไปอยู่ตรงนั้นนานนะครับ
ครับ
และแต่ละคนก็ออกเสียงนะครับพอออกเสียงเนี่ยมันก็กระจาย
มันกระจาย
นะครับเชื้อมันอาจจะกระจายมันอาจกระจายมันอาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะครับ
ไปได้ไกล ครับ
แล้วก็อยู่ตรงนั้นนานนะครับซึ่งอันเนี้ยการละหมาดตะเราะเวห์รวมกันในมัสยิด ในพื้นที่ ที่มีผู้ ในจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อ50ขึ้นไปนี่นะครับ
ครับผม
50กว่า50เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าห้ามเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
อันนี้ห้ามชั่วคราวใช่ไหมอาจารย์
ชั่วคราวคือทางท่านจุฬาเนี่ยได้บอกกับพวกเราว่า
ครับ
มาตรการเนี่ยขอดู2 อาทิตย์ก่อน
อ๋อครับ
ถ้าหากว่า เหตุการณ์มันดีขึ้น
ครับ
นะครับเราอาจจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง
ฮะ ครับอ๋ออ๋อ
นะครับ
ก็ขอดุอาให้พวกเราขอดุอาด้วยนะครับ
พวกเราต้องขอช่วยขอดูอาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ผู้ทำผิดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าการณตอนเนี้ยที่มันเกิดโรคระบาดเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ ฮะ ครับ
มันมีความผิดเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง
ครับอืม
เราถึงได้ส่งบทลงโทษมา
อืมอืม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำแต่เราก็สมควรกันที่จะร่วมกันขออภัยโทษเพื่อให้พระองค์ทรงเมตตาพวกเราในการที่เราสามารถจะได้ทำอิบาดะห์ในเดือนของพวกเรา
อืม อืมอืม
อย่างสมบูรณ์แบบ
คืออันนี้ก็อยากจะเรียนว่าแม้เรามิได้ไปละหมาดตะเราะเวห์ที่มัสยิดก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ละหมาดตะเราะเวห์นะ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> เราสามารถกระทำที่บ้านได้นะครับภายในครอบครัว
ใช่ผมว่าเป็นผลดีนะฮะอาจารย์ฮะ
ฮะ ใช่
เพิ่มอิหมัมขึ้นมาเป็นหลายสิบเลยนะครับเป็นหลายร้อยเลยนะฮะ
อ่าใช่มาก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 ทีเดียวคนไม่เคยเป็นอิหมัมนะครับ
ครับ
ก็สามารถเป็นอิหมัมได้อิหมัมที่บ้านแล้วก็ใครก็ถอดไม่ได้ด้วย
ครับผม
<laughs> ใครก็ถอดไม่ได้แต่นี้ในเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ก็เช่นเดียวกันใช่ไหม
ครับ
งานละหมาดวันศุกร์ก็เช่นเดียวกันแต่นี่ละหมาดประจำอาจารย์
ละหมาดประจำเนี่ยเราทางท่านจุฬาเองเนี่ยมองว่าเราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่อันเนื่องมาจากคนที่จะมาละหมาด5 เวลาเนี่ยในแต่ละวักตูเนี่ยมันจะเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้าน
อืมไม่ได้มีคนจรนะ
และก็เป็นคน ไม่คนจรมาและก็มีคนเป็นจำนวนน้อย
ยกเว้นว่า ยกเว้นว่ามัสยิดที่อยู่ ชายถนนแล้วก็มีแขก ต่างประเทศอะไรหรือว่าคนอื่นเข้ามาอันนี้ก็ต้องระแวดระวังหน่อยก็
ครับ ต้องระวังต้องมีมาตรการที่เข้มงวด
ต้องมีแม้กระทั่งคนในหมู่บ้านเองก็ตามเนี่ยการละหมาดประจำห้าเวลาเนี่ยก็ต้องใช้มาตรการปกติ
ครับ
นะครับก็คือว่า ยืนให้ห่างแล้วก็มีเจลล้างมือ
ยืนให้ห่างมัสยิดต้องจัดการจัดหาเจล
มัสยิดต้องจัดมือเพราะใช่
มาให้
นะครับ
คนที่มาละหมาดจะต้องมีสยดามาเองต้องมีแมสติดมาอย่างชัดเจน
อ่าใช่ อ่าอ่า
แล้วมัสยิดจะต้องทำความสะอาด
อืม
เป็นประจำ
แต่นี่อาจารย์เมื่อกี้นี่ผมคุยกับทาง มัสยิดอัลยุสโรเป็นมัสยิดใหญ่นะ
ครับ
ท่านบิลาหวังเราเนี่ยนะครับโทรมาปรึกษา บอกว่าท่านอิหม่ามก็หนักใจเพราะว่าตรงนั้นเป็นมัสยิดใหญ่แล้วก็การละหมาดเนี่ยพอละหมาด ประจำวันแล้วเนี่ย
ครับ
คนละหมาดนี่ก็จะนอนกลิ้งกัน เรียกว่าอยู่ที่นั่นไปจนกระทั่งถึงอาซัรถึงมักริบเลยเนี่ย
อ๋อครับ ฮะฮะฮะ
ก็เลยเขาจะถามว่าจะทำยังไงเพราะตอนเนี้ย เขาก็ห่วงในประเด็น ที่พอคนไปอยู่ตรงนั้นได้มาเพราะว่ามันเย็นดีอ่ะนะแม้จะไม่เปิดแอร์แต่ว่า
ครับ ครับ
มันก็เย็นดีแล้วก็จะไปนอนแล้วเป็นตรงนั้นเนี่ยบางถ้าหากว่าให้คนหนึ่งหลายคนก็เข้าไปก็จะไปแออัดนะจุฬาราชมนตรีก็ประกาศใช่ไหมว่าห้ามการเอียติกาฟ
ครับ
นะครับ
ใช่ครับยะติกาฟมันก็ไม่อนุญาตครับ
ไม่อนุญาตรวมทั้งเอียติกาฟที่ไม่ค้างคืนด้วยนะครับ
ครับใช่
นะที่จะไปอยู่ ในที่นั้นนานๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะเอียติกาฟในลักษณะว่า ละหมาดในช่วงเวลานั่งละหมาดรอละหมาดตรงนั้นเนี่ยเอียติกาฟตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม
ฮะ
นะครับเพียง
ใช่ก็คือ สรุปแล้วว่าไม่สมควรที่จะอยู่ณที่ตรงที่นั้นเกิน30 นาที
เกิน30นาทีในขณะที่แออัดนะแต่ว่ามัสยิดก็ยังอาซานเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ ยังอาจารย์เหมือนเดิมฮะ
คือเพื่อบอกเวลาให้กับบรรดาสัปปุรุษที่อยู่ในตำบลนั้นๆนะครับอยู่ในชุมชนนั้น
ครับ ซึ่งแล้วก็ยังเรายังสามารถที่จะเอาซีก็รูปแบบของการอาซานที่บอกว่าอาลาซอลลูฟีบุยูติกุมกลับมาใช้ได้ด้วย
อัสซอลาตุฟีบยูติกุมหรือซอลลูฟี
ครับผม
ริฮาลิกุมนะได้นะครับ
ครับครับฮะ
พอดีอาจารย์ครับตอนนี้แหมใกล้เวลามักริบพอดีนะครับ
ครับ
ผมสรุปอาจารย์สรุปว่าเรื่องของการ ที่จุฬาราชมนตรีประกาศนั้นก็คือในช่วงรอมฎอนก็คือห้ามละหมาดต่อสำหรับจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่า50นี่นะครับก็คือห้ามละหมาด
ครับ
ขอร้องว่าอย่าจัดเลี้ยงอาหารละศีลอดที่มัสยิดอย่าละหมาดตะเราะเวห์ที่มัสยิดขอร้องว่าการเอียติกาฟก็ขอให้
ครับ
ได้พักไปก่อนนะครับ
ครับ
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นและท่านจุฬาก็บอกว่าก็ประมาณสัก2สัปดาห์นะครับ
ครับขอดู สถานการณ์เหตุการณ์
ครับ
ถ้าหากว่าเหตุการณ์มันดีเราก็จะประกาศปลดล็อก
ครับอาจารย์ครับ ครับ
นะครับ
ก็ถ้าหากว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสำนักจุฬาราชมนตรีผมก็ต้องขออนุญาตที่จะสอบถามอาจารย์ในคราวต่อๆไปนะอาจารย์ครับ
ยินดีครับยินดีครับท่านจุฬาต้องขอขอบคุณอาจารย์และก็ทีมงานด้วยนะครับที่กรุณาให้
ครับขอบ ครับฮะ ครับครับ ครับ
เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่ข่าวสารของทางสำนักจุฬาราชมนตรีครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับผมครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์